สวัสดีครับเพื่อนๆครับวันนี้ก็ เป็นวันหยุดวันหนึ่งนะครับแล้วก็มีโอกาสอยู่บ้านนะครับก็เลยพาเพื่อนๆนะครับมาชมสวนเหมือนเดิมนะครับคือมีเพื่อนๆนะครับ ส่งข้อความมานะครับบอกว่าอยากจะปลูกต้นแอปเปิลนะครับ เป็นแอปเปิลแจ๊สเขาซื้อมา1ต้นอยากจะรู้ว่าจะปลูกยังไงให้ใบมันงามอะไรอย่างเงี้ยนะครับเห็นเขาชมคลิปของผมนะครับแล้วก็บอกว่าผมพูดว่ามีแอปเปิลแจ๊สนะครับวันนี้ก็เลยจะมาทำคลิปนะครับที่เป็นการปลูกแอปเปิลแจ๊สของผมนะครับว่าเทคนิคของผมนะครับคืออะไรนะครับ <coughs> อันนี้นะครับเพื่อนๆครับอันนี้คือเป็นแอปเปิลแจ๊สหมดเลยนะครับตรงพื้นที่ตรงนี้ครับเป็นแอปเปิลแจ๊สหมดเลยนะครับเพื่อนๆข้อดีของแอปเปิลแจ๊สอะครับเพื่อนๆสังเกตว่าต้นเขาจะไม่ได้ใหญ่มากใช่ไหมครับแล้วเนี่ยครับเขาก็จะมีกิ่งแขนงแตกแบบเล็กๆๆเนี่ยทุกกิ่งเลยครับเพื่อนๆ แอปเปิลแจ๊สนะครับ ตั้งแต่ปลูกมานะครับเขาเป็นแอปเปิลชอบแดด แล้วก็ชอบดินตรงเนี้ยครับ ที่ชื้นสูงหน่อยอะครับ คำว่าชื้นคือแบบเขาไม่ชอบดินแห้งเลยครับเพื่อนๆ ตอนนั้นนะครับผมเคยไม่อยู่บ้านใช่ไหมครับแล้วอันนี้เพื่อนๆจะเห็นสปริงเกอร์ใช่ไหมครับ แล้วสปริงเกอร์ที่ต่อมาตรงนี้ครับมันหลุดครับเพื่อนๆเพียงแค่ประมาณ 3-4 วันที่เราเปิดสปริงเกอร์แต่ว่าน้ำมันมาไม่ถึงตรงนี้มันจะไปหลุดอยู่ตรงอีกด้านหนึ่งครับเพื่อนๆทำให้ดินตรงนี้ครับก็ถามว่าแห้งไหมก็แห้งในระดับหนึ่งแต่ก็ไม่ได้แห้งมากนะครับถ้าเป็นพืชชนิดอื่นเนี่ยก็คือสบายเลยแต่เป็นแอปเปิลแจ๊สเนี่ยครับกลายเป็นว่าเขาเนี่ย เขาเฉาเลยครับเพื่อนๆใบเขาจะ ไหม้เลยครับเพื่อนๆไหม้ลักษณะแบบนี้ครับ เนี่ยครับแต่อันนี้คือไม่ได้ไหม้เพราะว่าเขาขาดน้ำนะครับเขาไหม้เพราะว่าผมมาขุด ต้น อะไรนะ ต้นยี่โถครับเพื่อนๆตอนแรกมันอยู่ตรงนี้ครับย้ายไปอยู่ตรงนู้นครับแล้วยอดมันก็เลยมาฟาดครับทำให้ใบเขาช้ำก็เลยเป็นใบไหม้ครับเพื่อนๆ พอ ดินมันไม่ชื้นใช่ไหมครับต้นแอปเปิลตรงนี้ครับใบเขาก็จะไหม้แบบนี้หมดเลยผมก็ตกใจนึกว่าตาย ผมก็เลยมาดูอ้าวอ๋อ คือสปริงเกอร์น้ำมันหลุดทำให้ต้นแอปเปิลแจ๊สเนี่ยครับเพื่อนๆได้รับน้ำไม่เต็มที่หลังจากนั้นผมก็ทำท่อน้ำใหม่แล้วก็รดน้ำตามปกติครับเพื่อนๆเขาก็กลับมาเขียวเหมือนเดิมครับเพื่อนๆเนี่ยครับ พอกลับมาเขียวเหมือนเดิมเสร็จแล้วเราก็ เข้าใจแล้วถ้าต้นแอปเปิลแจ๊สนะครับเพื่อนๆเขาไม่ชอบดินแห้งเลยเขาชอบดินที่มีความชื้นอยู่ตลอดเวลาเลยครับเพื่อนๆเนี่ยมีความชื้นอยู่ตลอดเวลา ถ้าดินมีความชื้นอยู่ตลอดเวลาปุ๊บเขาจะเขียวแบบนี้เลยครับเพื่อนๆก็คือท่านไหนนะครับที่ปลูกแอปเปิลแจ๊สนะครับซื้อกิ่งพันธุ์ที่เป็นแอปเปิลแจ๊สมาเนี่ยครับเพื่อนๆ ก็พยายามอย่าให้ดินเขาแห้งนะครับเพื่อนๆอันนี้ประสบการณ์ตรงของผมเลยพอดินแห้งปุ๊บเขาจะใบไหม้เลยนะครับเพื่อนๆเนี่ยครับส่วนพอตั้งแต่ดินไม่แห้งใช่ไหมครับเรารู้แล้วว่าถ้าดินแห้งเนี่ยจะทำให้เขามีปัญหาเรื่องการเจริญเติบโต เขาก็เขียวแบบนี้เลยเพื่อนๆแล้วก็ทุกยอดนะครับ นี่ผมทุกยอดก็คือจะแตกกิ่งหมดเลยเห็นไหมครับเพื่อนๆเนี่ย พอเขากลับมา มีความชื้นอีกครั้งหนึ่งไงครับเขาก็แตกกิ่งทุกกิ่งเลยนะครับเพื่อนๆนี่ เห็นไหมครับเนี่ย นี่ครับแตกกิ่งหมดเลยครับเพื่อนๆนี่ ก็วันนี้ครับก็จะเอาเทคนิคง่ายๆนะครับก็คือ1นะครับแอปเปิลแจ๊สนะครับชอบความชื้นอยู่ตลอดเวลาชื้นแต่ดินไม่แฉะนะครับเพื่อนๆคือไม่ใช่ดินมีอุ้มน้ำจนน้ำขังนะครับรากเขาจะเน่าแต่ถ้าดินที่มีความชื้นอยู่ตลอดเวลาเนี่ยเขาก็จะเจริญเติบโตแล้วก็งอกงามแล้วก็เขียวแบบนี้นะครับแล้วเขาก็ชอบดินที่มีอินทรีย์วัตถุเยอะๆนะครับเพื่อนๆเนี่ย กิ่งไม้นะครับเพื่อนๆมันไม่ได้รกนะครับเพื่อนๆแต่เราตั้งใจให้เขาอยู่ตรงนี้เพราะว่าเขาจะเดี๋ยวเขาจะย่อยเป็นปุ๋ยไปเองนะครับแบบนี้ครับ เนี่ยครับเพื่อนๆเขาก็จะผุพังไปเองโดยที่เรา ไม่ต้องทำอะไรมากครับเพื่อนๆบวกกับกิ่งไม้พวกนี้พอมันผุพังมันก็จะกลายเป็นดินทำให้ดินตรงเนี้ยค่อนข้างจะร่วนซุยครับเพื่อนๆเนี่ยครับ เนี่ยครับเห็นไหมครับเนี่ยดินเขาก็จะเป็นแบบนี้ครับเพื่อนๆ เนี่ย มันจะไม่ใช่ดินแน่นครับเพื่อนๆเนี่ย ต้นแอปเปิลแจ๊สจะชอบดินร่วนแล้วก็มีความชื้นสูงแต่ไม่แฉะนะครับเพื่อนๆอันนี้ย้ำว่าจะไม่แฉะเนี่ยครับเทคนิคของผมง่ายๆก็แค่นี้ครับการปลูกแอปเปิลแจ๊สแต่แอปเปิลแต่ละสายพันธุ์ไม่เหมือนกันนะครับเพื่อนๆอย่างเช่นพันธุ์นี้ครับเพื่อนๆมันชื่อพันธุ์อะไรนะ บลูทู ที่มันจะลูกใหญ่ๆเลยครับเพื่อนๆที่ <coughs> เวลาเทศกาลตรุษจีนสารทจีนแล้ว ที่เราซื้อมากินมาไหว้ตรุษจีนนะครับ พันธุ์นี้ครับ ไม่ชอบดินที่มี โดนแดดตรงๆเนี่ยครับ ถ้าโดนแดดตรงๆปุ๊บใบเขาจะไหม้แต่ถ้าดินที่มันมีความชื้น จากพืชอยู่บริเวณรอบๆนะครับใบเขาก็จะเขียวแบบนี้ครับเพื่อนๆ เนี่ยครับคือมันเป็นแอปเปิลเหมือนกันก็จริงครับเพื่อนๆแต่ว่า <coughs> ลักษณะของความชอบดินชอบน้ำของแต่ละพันธุ์มันก็ไม่เหมือนกันนะครับเพื่อนๆเพราะฉะนั้นเพื่อนๆก็ลองเอาเทคนิคของผมไปใช้ดูนะครับก็คือแอปเปิลแจ๊สนะครับชอบความชื้นนะครับแต่ไม่ชอบแฉะชอบอินทรีย์วัตถุเยอะๆนะครับแล้วที่สำคัญคือเขาชอบแดดมากๆนะครับเพื่อนๆวันนี้ก็อาจจะใช้เวลามาเยอะแล้วนะครับเพื่อนๆถ้าเพื่อนๆชอบเพื่อนๆ สนใจยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันและกันนะครับสำหรับคนรักต้นไม้ ใช้คำว่าต้นไม้แปลกดีไหมครับเพราะว่าต้นไม้แปลกเนี่ยคือมันไม่ใช่ไม้บ้านเรามันเป็นพืชเมืองหนาวแล้วเราก็ลองมาทดลองปลูกอย่างเงี้ยครับ ถ้ายังไงก็วันนี้ลาไปก่อนนะครับฝากเพื่อนๆกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับ